สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูพี่เดชอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูพี่เดชมาสอนวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นเตรียมอนุบาลนะคะ พี่เดชจะสอนเกี่ยวกับการลากเส้นตรงค่ะ จุดประสงค์ก็คือให้นักเรียนลากเส้นตามรอยประนะคะ แล้วอีกข้อที่2เมื่อนักเรียนเนี่ยมี กล้ามเนื้อมือนะคะประสานสัมพันธ์กันระหว่างมือและตานะคะ แล้วก็ข้อ 3 เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกการสังเกตนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูพี่เดชมีเพลงเรามาโรงเรียนนะคะ เชิญชมคลิปได้เลยค่ะ ครูใจดีทุกคน เด็กก็ไม่สุขสันต์ คนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน ก็เราได้อยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่สุขสนพวกเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปชอบไปโรงเรียน นะคะ เมื่อจบเพลงไปแล้วเรามาดูการลากเส้นตรงนะคะ เรามาทำรั้วโรงเรียนของเราให้สวย โดยการลากเส้นตรงนะคะ จากการลากจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะคะลูก ลากขึ้นไปช้าๆสวยงามนะคะ ลากต่อไปนะคะช้าๆฝึกกล้ามเนื้อมือให้แข็งแรงตาและมือสัมพันธ์กันนะคะ ลากขึ้นไปช้าๆอย่างมีสมาธินะคะเด็กๆคะ เป็นไงคะ เป็นรั้วโรงเรียนของเราที่สวยงามเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อย่าลืมนะคะ เด็กๆฝึกการลากเส้นนะคะ คอยมีคุณพ่อคุณแม่ คอยดูเด็กๆด้วยนะคะ เรื่องของการจับดินสอและก็การลากเส้นนะคะ จากข้างล่างไปสู่ข้างบนนะคะ ลากขึ้นมาช้าๆ แล้วก็ฝึกการสังเกตนะคะ เพื่อจะได้มีสมาธิในการทำงานที่สวยงามนะคะ เด็กๆคะเห็นไหม การลากเส้นตรงของนักเรียนสวยมาก เพราะเด็กๆมีสมาธิตั้งใจ แล้วก็มีพัฒนากล้ามเนื้อมือและตาที่สัมพันธ์กันทำให้เราเนี่ยจับ การเขียนดินสอรากจากข้างล่างขึ้นสู่ข้างบนที่สวยงามเป็นไงคะ กลายเป็นรั้วโรงเรียนที่สวยงามใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ เด็กๆทำการบ้านด้วยนะคะ หน้าต่อ ที่ 4 ใช่ไหมลูก หน้าที่ 4 นะลูกนะทำต่อไปเลยนะคะ ในหนังสือ เตรียมความพร้อมเขียนอ่านนะคะ หน้าที่ 4 นะคะนักเรียน อย่าลืมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่าลืมนะคะ เด็กๆออกจากบ้าน อย่าลืมใส่เมสแล้วก็เจลล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ ไม่จำเป็นห้ามออกจากบ้านอยู่ในบ้านของเรา สะดวกแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะคะ คุณครูขอฝากไว้แค่นี้สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย